ดวงแข็งดวงแรงรักจริงเกลียดจริง คือท่านที่เกิดวันที่เท่าไหร่นะครับคลิปนี้จะมีคำตอบอย่างชัดเจนนะครับก่อนอื่นเลยนะครับฝากทุกท่านช่วยกดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ kritconfirm นะครับและที่สำคัญครับท่านเกิดวันอะไรคอมเมนต์มาบอก kritconfirm หน่อยนะครับเอาละครับเราจะมาพูดถึงท่านที่เกิดในวันอะไรดวงแข็งดวงแรงรักจริงเกลียดจริงนั่นก็หมายความว่าถ้าท่านเกิดวันราวนี้ที่ผมพูดนะครับท่านเป็นคนดวงแข็งนั่นหมายความว่าไม่ว่าท่านจะเจออะไรปัญหาอะไรท่านรอดพ้นมาได้แบบเส้นยาแดงผ่าแปดตลอดหลายท่านที่เกิดในวันนี้นะครับอาจจะเคยป่วยหนักหรืออาจจะเฉียดอุบัติเหตุเฉียดตายตกน้ำตกที่สูงอุบัติเหตุรถแต่ท่านก็รอดมาได้เป็นคนดวงแข็งครับใครคิดร้ายอะไรกับท่านก็ทำอะไรท่านไม่ได้ท่านรอดพ้นมาได้ตลอดเวลาแต่ไม่ใช่รอดมาแบบสบายๆนะครับอาจจะเส้นยาแดงผ่าแปดหน่อยแต่ต้องบอกว่าดวงแข็งมากๆท่านที่เกิดในวันราวนี้นะครับถ้าเป็นคนดวงแรงนั่นหมายความว่าเป็นคนที่มีบุญบารมีสูงครับใครที่จะมาเป็นคู่ชีวิตนี่ถ้าดวงไม่แข็งจริงเนี่ยอาจจะอยู่ไม่ได้อาจจะต้องเลิกเพราะถ้าเป็นดวงแข็งดวงแรงแล้วก็เป็นคนที่รักจริงคือเป็นคนที่ถ้ารักใครแล้วรักจริงถวายชีวิตให้เลยเชื่อใครเชื่อแบบสุดใจสุดลิ่มทิ่มประตูเป็นคนที่มีความจริงใจไม่จริงโจ้โกหกตอแหลไม่เป็นเลียแข้งเลียขาไม่เป็นเป็นคนซื่อสัตย์อย่างเห็นได้ชัดเจนทีเดียวเลยและเป็นคนที่รักจริงก็จริงฮะแต่เกลียดก็เกลียดจริงเป็นคนที่เรียกว่าถ้าไม่เอาคือไม่เอาตอแหลสร้างภาพไม่เป็นไม่ใช่ว่าเกลียดและโอ้ยอยู่ดีจะไปพูดดีพูดอะไรทำไม่ได้ครับต้องฝืนสุดๆเลยเพราะฉะนั้นครับท่านที่เกิดในวันดังต่อไปนี้ดวงแข็งดวงแรงรักจริงเกลียดจริงนั่นคือผู้ที่เกิดในวันที่หนึ่งวันที่สามวันที่เจ็ดวันที่แปดวันที่สิบวันที่สิบสองวันที่สิบเจ็ดวันที่สิบแปดวันที่ยี่สิบวันที่ยี่สิบเอ็ดวันที่ยี่สิบสามวันที่ยี่สิบแปดวันที่สามสิบและวันที่สามสิบเอ็ดครับท่านที่เกิดในวันดังต่อไปนี้ดวงแข็งดวงแรงรักจริงเกลียดจริงเป็นอย่างนี้หรือเปล่าฝากเม้นบอก kritconfirm หน่อยนะครับขอให้ท่านที่ดูคลิปนี้นะครับได้รับความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมหวังปรารถนาดังต้องการรวยรวยรวยและอย่าลืมอุดหนุนกำไล kritconfirm ของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ kritconfirm ได้ทำคลิปต่อๆไปครับท่านสามารถสั่งซื้อได้ในข้อความนะครับหรือพิมพ์คอมเมนต์ว่าสนใจหรือต้องการกำไลก็ได้ครับ กำไรหนุนดวงชะตาของ kritconfirm นะครับซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้งสิบสองราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมดสิบเอ็ดบทซึ่งคาถาสิบเอ็ดบทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้านหัวใจธาตุทั้งสี่หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่างๆรวมทั้งสิ้นสิบเอ็ดบทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญท่านไหนที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลด้วยนะครับราคาวงละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่าจะส่งฟรีทั่วประเทศครับสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เจ็ด สี่ สาม เก้า สี่ ห้า ท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นที่หน้าจอนี้ได้เลยหรือ inbox ในข้อความไปได้เลยนะครับ